นครับพี่น้อง พ่อเพิ่นกับผ้า ยางผ้าชมครับพี่น้อง เอาต้นนี้คือบ่ติดหมากปานใดพ่อ
มันเก็บไปแล้วรุ่นหนึงแล้วก็มี
อ๋ออันนี้รุ่นใดนี่ครับ
ซุ่มนี่รุ่นสอง
ซุ้มนี่รุ่นสอง
รุ่นสอง
โอ้ต้นนี้ก็ดกครับพี่น้อง อันนี้ยังนี่
แต่ว่ารุ่นแรกมันบ่หลาย
อันนี้ยังนี่หมอนทองบ่นี่
หมอนทองคือกัน
โอ้ยต้นนี้สะอ้อนเนี่ยพี่น้อง หอยอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่พี่น้องเอ้ย ป้าพ่อคือปล่อยให้ติดหมากหลายแท้ ปล่อยธรรมชาติเลยบ่
ปล่อยเลยแหละ
ปล่อยเลย โอ
อันนี้ก็เจ็บไปน้ำล้นไปน้ำเนี่ย
้ เก็บไปน้ำล้นไปน้ำ
มัน
ต้นนี้กระดกครับพี่น้อง
คัน เอาไว้ หน่อยลูกคักหลายก็ ลูกก็ใหญ่เกิน
ครับโอ้ยนี่ตำหน่วยงามๆครับพี่น้อง เอาอันนี้เสายังนี่
เสา หัวซื่อนี่แหละเสาอันตั้งแต่ปลูกใหม่ๆมันรถ
เสาหัว
เที่ยวออกเที่ยวเข้ามันเหยียบทอนนะ ก็เลยฝังเป็นแนวไว้
ปาด หน่วยใหญ่บ่
นั่นซุ่มรุ่นซุ่มไอ้ มันเป็นก้อนมันเหลืออยู่มากเดียว
10 ปีเนาะพวกนี้เนาะ
10 ปี
ต้นใหญ่ๆนี่เนาะ
พวกนี้10 ปี
10 ปี ระบบน้ำเป็นบาดาลเนาะ น้ำใต้ดินครับพี่น้อง
ปีกายนี่ก็ได้สองรุ่นหมดนะ
ปีที่แล้วได้2 รุ่น
ปี ที่แล้ว
ได้จักตันปีที่แล้ว
ปีที่แล้วมันเป็นบ่หลายต้นมันแต่ว่าก็ได้อยู่
ครับ ประมาณ
6 ตัน 7 ตัน
6 ตัน 7 ตันพี่น้อง ปาด รับเงินล้านเนาะครับพี่น้อง แต่กะลงทุนหลายคือกันเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยลงทุนก็
ป๊า ดต้นนี้คือดกคักดกแน่แท้นี่ โอ้ต้นนี้ดกคักครับพี่น้อง ป๊าด โอ้ คือดกคักแท้นี่แม่
สุกก็มี
โอ้ยพุ่นเป็นดอกก็มีพุ่น
ยังว่าทาเขาคัน
โอ้ ย
เขาบ่มามันก็สิได้ตัดก่อน
ใส่สุกคาต้น
เออ
ป๊าดต้นนี้ล้นแล้วครับพี่น้อง
ลูกไม่เจ็บบ่เบิดเด้
โอ้
เจ็บมันลอยคู่มือ เห็นก็ เอาไปนำมันล่อเขาหน้ามันได้อัน
ดกเนาะ
มันได้ไอ้พ่อค้าเขามาจำไว้แล้ว
อันนี้สุกแล้วครับพี่น้องล้นแล้วนี่
พ่อค้าเขามาจำไว้ก็เลยบ่ทันได้ตัด
ครับมากับเซียนนุยคือเก่าครับพี่น้อง โอ้สะออนตัวนี้ดกคักเนาะ โอ้พอขึ้นปีนได้เนาะบ่หักง่ายเนาะ
หักคือกันแหล้ว
หักคือกันต้องระวัง อ๋อ โอ้
โอ้ยมันสุกเกิน
สุกเกินแล้วนี่
มันจะเหลือง
มันสิบ่ได้ซีมสมบ่นี่
มันน่ะ หล่นค่า
<laughs>
ฟางมันเลยบ่เห็น บ่เข้ามาส่องใต้ต้น
เออ แม่ง
เช้านี่ก็ฉีดยาไป
ครับ
ใต้ต้นหล่นตุ๊บลงใกล้ๆนี่เจ็บสมอถือ
โอ
หัวเจ้าข้องว่ะ
อันตรายหน่วยน้อยๆก็มีอยู่ อันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายเนาะนี่เนาะ จงไว้เอาหน่วยอยู่ครับ
เออซุมนี้รุ่นสุดท้ายมัน
รุ่นสุดท้าย
บางต้นนั่นคือ
ใส่หน่วยใหญ่จะว่าหน่วยใหญ่
ต้นนั่นก็บ่ต้น
โอ้ยนี่บ่ต้นนี่บ่
อันเด้
โอ้ยหน่วยใหญ่
มีหน่วยใหญ่อยู่หน่วยหนึ่ง
หน่วยใหญ่หน่วยหนึ่งจักโลละพ่อนั่น
มันก็ประมาณ3โลกว่า4โลนี่เหรอ
โอ้ยพุ่นพี่น้อง
ต้นใดมันหมากมันติดหน่อยมันก็ หมากใหญ่จังซั่นล่ะ
สะออนเด้สะออนเด้
มันมีจังซี่ก็ร้อย
ปีนี้ออกไปจักตันแล้วปีนี้
มันคำนวณเป็นตันบ่ได้มัน
ไปเรื่อยๆ
เออมันเก็บไปจังซี่แหล้วนี่
อันนี้เอาไปขายไสนี่สมมุติว่าเอาออกไปนี่
โอ้ยบ่พอขาย
บ่พอกัน
บ่พอขาย
บ่พอกันขายครับพี่น้อง
ขายอยู่เฮือนแหละ
ขายอยู่เฮือนเลย ว่างขายหน้าเฮือนหน้าบ้านเลยอุ้ยต้นนี้กระดกเฮือนครับพี่น้อง ขายอยู่หน้าบ้านขายรถจักบาทสวนพ่อนี่
ให้ลูกมันอัน แพ็ค กล่องขาย ส่งลูกค้าแกขาย จังใดแล้วบ่จักนำ ปกติก็ขาย140
140
140
ปกติขาย140ครับพี่น้องสวนพ่อซักครับพี่น้อง อันนี้เป็นระบบน้ำเนาะพ่อเนาะ ขึ้นน้ำมือละจักเทือครับนี่พ่อ
มื้อสองมื้อต่อเทื่อ
สองมือหนึ่งครั้ง
ปกติมันก็ต้องขึ้นคู่ทุกมื้อล่ะแต่ว่าน้ำเฮามันน้อย
มีฝนนะบ่
ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ
เออแต่ว่าก็ ฝนมาแล้วจังซี่ก็บ่ได้ให้แล้ว
บ่ค่อยได้ขึ้นน้ำปานใด
คันขาดฝนพอ3มื้อก็
ต้องขึ้น
ต้องขึ้น คือบ่ให้เกิน2มื้อ
ปกติก็ขึ้นน้ำทุกมือเนาะ
น้ำ
คันบ่มีฝน
ขึ้นน้ำทุกมื้อ
โอ้ยของเรามันตายหลายข้างบ่ตายนี่
เนาะดก
ตายหลายนี่
ลงไปอีก
โอ้ยลงไปอีกก็มีครับพี่น้อง
เห็นว่ามันอยากขึ้นแต่เลาะห้วยเพราะว่ามันชื้นเนาะ
เออมันซื่นมันอยู่ต่ำ
แถวกลางๆนี่จะตายหมดเลย
มันอยู่ต่ำมันเป็นดินภูเขานะดินหินดาน
ดินภูเขาครับพี่น้อง
มันอยากไอ้ เย็นๆเนี่ยจัก หน่อยมันอยู่ต่ำหากมันถึง
อยู่ภูทอกเด้อพี่น้องเด้อทุเรียนภูทอกครับ เนาะ
รุ่นใหม่ขึ้นซ้อนก็หลาย
รุ่นใหม่ น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายครับพี่น้องหน่วยน้อยๆก็มีอยู่
สุดท้าย
ต้นนี้กระดกป๊าดไอ้หนุ่ยมึงต้นนี้ไอ้หนุ่ย ป๊าดข้างใต้คือดกคักดกแน่แท้พี่น้องเอ้ย ป๊าดต้นนี้แหมนี่แหม
นี่ก็จะเหลืองแล้วหน่วย
โอ้ยไอ้หนุ่ยมึงต้นนี้ บักใหญ่เลยต้นนี้สมบูรณ์คักเนาะต้นนี้เนาะ อุ้ย
ซุ่มน้อยๆซุ่มน้อยๆเนี่ยค่ะมันในใหญ่อะมันซองบ่สอดพุ่นเด้
แม่นบ่อู้ ต้นนี้หน่วยน้อยหลายครับพี่น้อง
มันเป็นไม้
มา ต้นนี้ไหม
300ต้นนี่ก็โอ้
ป๊าดเอาบ่หวาดบ่ไหวแล้วนี่
เอาไปไหนเงินนี่ครับพี่น้อง
ป๊าด
นี่ก็มีหล่นลงให้เก็บมือละสองหน่วยสามหน่วย
พี่ต้นพี่กัดไม่เงี้ย
50ขึ้นครับต้น50หมาก
โอ้สะอ่อนเนาะ
50ลูกโบ้พี่น้อง
พี่ ดกคักดกแน่ต้นนี้ โอ้
โอ้ย
โอนต้นเอ็นเต็นอยู่พี่น้องเอ้ยสะอ่อนหลาย เฮ้ย คักก็บักมีไปแล้วนี่
ไปมาเที่ยวภูทอกนะครับ สนใจเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้นะครับผมจะขอเบอร์โทรไว้แล้วผมลงไว้ให้นะครับ มาเที่ยวภูทอกแล้วอยากซื้อของฝากเมื่อ
เออ
ฝาก
มันเป็นน้ำเอาหมากไว้หลายโพดแล้วมันตายก็มี
น้ำบ่ถึงมันเนาะ
น้ำบ่ถึงมัน
ครับ ป๊าด นำเสนอครับพี่น้องต้นนี้
ปกติต้นนี้ว่าที่เอาไว้70ลูก ยังบ่พอบ่บุนี่
50พ่อประมาณ50 60เนาะ
50
ปีกายนี่มันเป็นร้อยพุ่นเด้
ป๊าด
ต้นนี้ เป็นร้อย
แต่ว่ามันนั่น
ป๊าด
มันงามบ่คือปีนี้
พี่น้องโอนต้นเอ็นเต้นอยู่พี่น้องสะออนหลายพี่น้อง
ซองบ่เห็นดอกหมากมันนี่ ใบมันคุ้มเบิดปีกายนี่
ให้ปุ๋ยยังล่ะนี่
กับปุ๋ยเคมีเฮานี่แหละ
15
ช่วงนี้ก็ใส่15
633ได้ใส่บ่
บ่ใส่ไอ้12 12
ใส่12 12
12 12 17
12 12 17
กับไอ้13 13 21
ครับ13 13 21ครับพี่น้อง
ช่วงบำรุง
ช่วงบำรุงเนาะ
แต่ว่าคันไปจังซี่เฮาสิฟื้นต้นเฮาก็ใส่สูตร15
อ๋อ สูตรเสมอเนาะ
สูตรเสมอ
ครับ ฮอร์โมนฮอหยังพอได้ใส่บ่ครับ
ใส่คือกัน
โบรอนโบหยังได้ใส่บ่ครับ
ใส่
โบรอนก็ใส่คือกันแคลเซียมเด้
ขาดบ่ได้ แคลเซียมโบรอนขาดบ่ได้
แคลเซียมโบรอนขาดบ่ได้ครับพี่น้องอุ้ยมีแต่ดกๆข้างใต้นี่ โอ้สะออนนี่เนาะ ฟังพุ่นปลูกไปพ่อ
มันตายกันแล้ว
มันตายเนาะโอ้
แต่ว่าปลูกรุ่นอยู่ดอกซุ่มนั้นเขาแต่
อ๋อปลูกสามอยู่
มันจะ4 ปี 5 ปีแต่ก็เป็นหมากเบิดเทือน
แม่นพี่น้อง หลายคือกันครับพี่น้องสวนพอสักว่าธรรมดาครับพี่น้อง ผู้ใดต้องการมาเยี่ยมมาชมครับพี่น้อง อยู่พิกัดอยู่บ้านนาคำแคนครับพี่น้อง ไปคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ